ครับสวัสดีนะครับ วันนี้ก็คณะกรรมการนโยบายการเงินได้มีการประชุมเพื่อทบทวนจุดยืนและทิศทางที่เหมาะสมของการดำเนินนโยบายการเงิน โดยมีมติเป็นเอกฉันท์ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ร้อยละ 2.5 ต่อปี โดยในการประชุมครั้งนี้มีกรรมการหนึ่งท่านลาประชุมนะฮะ คณะกรรมการเห็นว่าเศรษฐกิจไทยในภาพรวมอยู่ในทิศทางฟื้นตัวต่อเนื่อง แม้ภาคการส่งออกและการผลิตที่เกี่ยวข้องชะลอลง โดยในปี 2567 และ 68 เศรษฐกิจมีแนวโน้มขยายตัวอย่างสมดุลขึ้นจากอุปสงค์ในประเทศ การท่องเที่ยว และการฟื้นตัวของภาคการส่งออก อย่างไรก็ดีมีความเสี่ยงที่ภาคการส่งออกอาจจะไม่ได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเท่าที่คาด จากปัจจัยเชิงโครงสร้างที่เปลี่ยนแปลงไป ด้านอัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มสูงขึ้นในระยะข้างหน้า ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและแรงกดดันด้านอุปทานจากปรากฏการณ์เอลนีโญ คณะกรรมการประเมินว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับปัจจุบันเหมาะสมกับบริบทที่เศรษฐกิจกำลังทยอยฟื้นตัวกลับสู่ระดับศักยภาพ เอื้อให้เงินเฟ้ออยู่ในกรอบเป้าหมายอย่างยั่งยืน เสริมสร้างเสถียรภาพเศรษฐกิจการเงินในระยะยาว และป้องกันการสะสมความไม่สมดุลทางการเงิน อีกทั้งช่วยรักษาขีดความสามารถในการดำเนินนโยบายการเงินในการรองรับความไม่แน่นอนในระยะข้างหน้า จึงเห็นควรให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมครั้งนี้ ทั้งนี้การดำเนินนโยบายการเงินในระยะข้างหน้าจะพิจารณาให้เหมาะสมกับแนวโน้มและความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจและเงินเฟ้อต่อไป นะครับ ก็ขอลงรายละเอียดในแง่ของข้อมูลเศรษฐกิจที่คณะกรรมการได้พิจารณา แล้วก็เรียนว่ารอบนี้ก็มีการเผยแพร่อัปเดตตัวเลขประมาณการด้วยนะฮะ ก็เริ่มในภาพรวมก่อนว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยอยู่ในทิศทางที่ฟื้นตัวต่อเนื่องนะแต่ว่าแรงขับเคลื่อนยังกลับมาไม่ครบ ถ้าดูจากภาพด้านซ้ายมือจะเห็นทิศทางของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ชัดเจน แล้วก็ณจุดนี้ก็อยู่เหนือระดับก่อนโควิดแล้วนะฮะแล้วก็มองไปข้างหน้าก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง แรงผลักดันหลักของการฟื้นตัวในช่วงที่ผ่านมาคือนักท่องเที่ยวต่างชาติที่กลับเข้ามานะฮะ แล้วก็จะ เห็นในภาพตรงกลางเนี่ยว่าในแง่ของแนวโน้มในระยะต่อไปก็คาดว่าจะกลับสู่แนวโน้มปกติได้ในประมาณปลายปีหน้านะ ประทานโทษปลายปี 2025 นะฮะ ก็แต่สิ่งที่อยากจะโน้ตไว้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จำนวนนักท่องเที่ยวจากจีนมาน้อยกว่าที่เราได้คาดไว้ระดับหนึ่งนะฮะ จากปัญหาแล้วก็เรื่องของ การเปลี่ยนแปลงในแง่ของพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวจีนด้วย ก็มองไปว่าในระยะยาวเนี่ยก็เป็นไปได้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจีนสัดส่วนที่เข้ามาในประเทศไทยอาจจะน้อยกว่า แต่ในขณะเดียวกันก็มีนักท่องเที่ยวที่ไม่ใช่จากประเทศจีนกลับมาทดแทนเป็นเส้นสีฟ้างั้นโดยรวมเนี่ยแนวโน้มของการท่องเที่ยวก็จะฟื้นตัวไปต่อเนื่องนะฮะ ตัวที่เป็นมีความแผ่วอยู่คือการส่งออกนะฮะแล้วก็สะท้อนใน ดัชนีการผลิตของ ผู้ประกอบการที่มีธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับการส่งออกค่อนข้างเยอะ คือเส้นสีแดงก็เป็น MPI ของ export sector ก็จะเห็นว่า อยู่ในระดับที่ทรงตัวแล้วก็ติดลบในช่วงที่ผ่านมานะ เพราะฉะนั้นการที่แรงขับเคลื่อนของเศรษฐกิจมีความแตกต่างกันในแง่การท่องเที่ยวกลับเข้ามา แต่ว่าภาคส่งออกยังฟื้นตัวไม่เต็มที่เนี่ยก็นำไปสู่ ความแตกต่างในแง่ของกิจกรรมทางเศรษฐกิจระหว่างภาคสินค้าที่อาจจะอิงกับการส่งออกมากกว่ากับภาคบริการที่อิงกับการท่องเที่ยวที่มีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะฮะโดย ตั้งแต่หลังโควิดแล้วเปิดประเทศขึ้นมาเนี่ยการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยก็นำด้วยภาคบริการเป็นสำคัญ ดูจาก ภาพด้านซ้ายมือก่อน ซึ่งเป็นเครื่องชี้ด้านอุปทานนะฮะจะเห็นชัดเจนเลยเส้นสีเขียวคือ Service Production Index แล้วก็เส้นสีเทาที่เป็นภาษีมูลค่าเพิ่มในธุรกิจโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารเนี่ยมีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างชัดเจนแล้วค่อนข้างใน อัตราที่สูงด้วยนะฮะ แต่ว่าในภาคการผลิตนะที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการส่งออกและภาคสินค้าเนี่ยเส้นสีแดงก็จะเห็น ทรงตัวอยู่ในระดับที่ต่ำแล้วก็อาจจะขยายตัวเป็นลบในช่วงที่ผ่านมานะฮะ ความแตกต่างระหว่างภาคการสินค้ากับภาคบริการก็สะท้อนอยู่ในการบริโภคกราฟตัวกลางเช่นเดียวกันนะก็จะเห็นเส้นสีเขียวการบริโภคบริการเพิ่มขึ้นแรงต่อเนื่องนะฮะในขณะที่ การบริโภคสินค้าเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะฮะ ฉะนั้นการฟื้นตัวถ้าดูภาพขวามือในแง่ของภาค ตลาดแรงงานเนี่ยการฟื้นตัวของภาคบริการก็เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้โดยรวม แรงงานกลับเข้ามาอยู่ในระดับที่เหนือโควิดแล้วนะฮะเพราะว่าสัดส่วนแรงงานที่อยู่ในภาคบริการมีสูงกว่าที่อยู่ในภาคการผลิตนะฮะ ก็เป็นตัวที่เน้นย้ำ ว่าภาคบริการจากหลายๆมิติเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญนะฮะ คราวนี้ถ้ามาดูในตัวเลขของ GDP ข้อมูล GDP ก็ลองดูในรายละเอียดว่าความแตกต่างระหว่างภาคสินค้ากับภาคบริการเป็นยังไงบ้างแล้วก็เอาข้อมูล GDP มาแล้วก็มา สร้าง พยายามวัดกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดยสร้างมาจากทั้งฝั่งที่ใช้ข้อมูลด้านจับจ่ายใช้สอยนะฮะด้านที่เรียกว่า use เส้นสีฟ้ากับฝั่งที่เป็นด้าน การด้านอุปทานนะฮะก็เส้นสีแดง supply จะเห็นในอันแรกภาพด้านซ้ายมือเนี่ยในภาคสินค้าก็จะเห็นภาพคล้ายๆกันว่าช่วงแรกก็มีการฟื้นตัวแต่ว่าช่วงหลังก็อยู่ในระดับที่ต่ำแล้วก็จะหดตัวบ้างในภาคการสินค้านะรอการส่งออกที่ต่ำ แต่ในภาพกลางก็จะเห็นว่า เทียบกันแล้วเนี่ยภาคบริการมีการฟื้นตัวขึ้นนะก็ตอกย้ำภาพของความแตกต่างในแง่ของภาคบริการกับภาคสินค้า ที่เป็นข้อสังเกตในภาพกลางก็จะเห็นว่าถ้ามองข้อมูลเครื่องชี้ที่ของ ตัวเลข GDP ที่มาจากด้านการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยคือเส้นสีฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเร็วและแรงกว่า ข้อมูลที่สร้างมาจาก ฝั่งที่เป็นด้านการผลิตและด้านอุปทานคือเส้นสีแดงนะฮะ ก็สะท้อนว่าช่วงหลังเนี่ยอาจจะมีความท้าทายในการที่จะจับชีพจรของภาคบริการโดยเฉพาะ จากโครงสร้าง ตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะก็เป็นความท้าทายที่เราแล้วก็หน่วยงานทุกหน่วยงานก็ต้องพยายามจะจับชีพจรภาคบริการต่อไปนะฮะ คราวนี้ถ้าดูภาพขวาสุดเนี่ย แต่แค่ถ้าดูในภาพกลางใหม่คือตัวเลขสีฟ้าที่เป็น เครื่องชี้จากด้านอุปสงค์โดยรวมมันล้อไปกับภาพอื่นๆที่ผมได้โชว์ไว้ก่อนหน้านี้ indicator หลายๆอย่างที่มาจาก ด้านอุปทานด้าน เครื่องชี้ การบริโภคเนี่ยก็สอว่าภาคบริการมันฟื้นขึ้นค่อนข้างแรงนะฮะ คราวนี้ภาพขวามือถ้ามองตัวเลขของ GDP คือเส้นสีแดงโดยรวมข้อมูลล่าสุดของไตรมาสที่ 3 ที่ออกมาก็คือต่ำกว่าที่ทุกสำนักคาดไว้นะฮะแต่ว่าถ้ามองในองค์ประกอบและข้างในไส้ของข้อมูลเนี่ยถ้าลองสร้าง อุปสงค์โดยรวมโดยที่ไม่รวมผลของ การเปลี่ยนแปลงของสินค้าคงคลังซึ่งมีความผันผวนพอสมควรเนี่ย ก็จะเห็นภาพอุปสงค์โดยรวมเส้นสีน้ำเงินทึบเนี่ยที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็มีแนวโน้มสอดคล้องกับที่คณะกรรมการได้ประเมินไว้ในรอบก่อนๆหน้านี้คือเส้นสีฟ้าที่ ลานเบาๆหลายๆเส้นคือประมาณการที่ทำมาตั้งแต่ต้นปีนี้นะ ก็แนวโน้มในแง่ของอุปสงค์โดยรวมที่ไม่รวมสินค้าคงคลังเนี่ยก็อยู่ในแนวโน้มที่สอดคล้องกับกรรมการมองไว้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่นำโดย ภาคบริการขับเคลื่อนด้วย การท่องเที่ยว แล้วก็อุปสงค์ภายในประเทศก็เป็นภาพที่ตัวเลข GDP ในรายละเอียดก็ สอดรับนะฮะ คราวนี้มองไปข้างหน้าในอนาคตนะฮะก็ขอเรียนก่อนว่าคราวที่แล้วที่เรา เผยแพร่ตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจเนี่ย สำหรับปีหน้าได้รวมผลของโครงการ Digital Wallet ไปแล้วนะฮะ แต่ทั้งที่นั้นเพื่อความชัดเจนเพื่อให้ แล้วก็การจะเปรียบเทียบได้กับสำนักอื่นๆที่ส่วนใหญ่ไม่ได้รวมผลของ Digital Wallet รอบนี้คณะกรรมการเราคิดว่าจะดีถ้าจะเผยแพร่ตัวเลขทั้งคู่ที่รวมแล้วก็ไม่รวมเพื่อความกระจ่างนะฮะ ก็ ขอเริ่มตัวเลขด้านซ้ายมือดูแบบไม่รวมผลของ Digital Wallet ก่อนนะฮะสิ่งแรกที่อยากจะโน้ตก็คือว่าประมาณการตัวเลขปีหน้าที่ 3.2 เนี่ยถ้าดู หน้าตาของการขยายตัวสิ่งที่อยากจะโน้ตคือแท่งสีเขียวนะฮะ ที่ ปีนี้ เป็นลบหมายความว่าผลแรงส่งจากภาคส่งออกสินค้าปีนี้เป็นลบแต่ว่ามองว่าปีหน้าจะกลับมาเป็นแรงส่งควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวที่ยังฟื้นตัวต่อเนื่องและการบริโภคที่ก็ยังดำเนินต่อไป ก็ในภาพรวมเป็นภาพของการขยายตัวที่สมดุลขึ้นไม่ใช่แค่โหลด หรือว่าพึ่งการท่องเที่ยวหรือภาคบริการแบบอย่างเดียวนะอันนี้คือ ในสาระของ shape of growth ของปีหน้า คราวนี้แล้วก็ถ้ารวมผลของ Digital Wallet ไปในปีหน้าก็คาดว่าจะโต 3.8 นะแล้วก็ ในปี 2524 นะฮะ งั้นตัวเลข ที่เผยแพร่ไปคราวที่แล้วที่ 4.4 ควรจะเทียบกับ 3.8 นะฮะ ไม่ใช่ไม่ควรจะเทียบ 4.4 กับ 3.2 นะมันคือคนละ พื้นฐานกัน งั้นถ้ามองในภาพรวมถามว่า คณะกรรมการได้ปรับประมาณการยังไงก็มีการปรับลดลงมาระดับหนึ่งจาก 4.4 มาเป็น 3.8 นะ เหตุผลหลักๆของการที่ปรับประมาณการปีหน้าลดลงก็ส่วนหนึ่งมาเรื่องของนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะมาน้อยกว่าระดับหนึ่งที่ เทียบกับที่คาดไว้เมื่อคราวที่แล้วนะฮะอีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของโครงการ Digital Wallet เองที่ เงื่อนเวลาอาจจะมาช้ากว่าที่เราได้ตั้งสมมติฐานไว้เมื่อคราวที่แล้วกรอบกับรูปแบบที่อยากจะเปลี่ยนไปในแง่ของปริมาณเม็ดเงินด้วยนะฮะ ก็รวมๆก็เป็นภาพของการฟื้นตัวต่อเนื่อง แล้วก็ถ้ารวมไม่รวมก็เป็นตัวเลขที่เห็นไว้ส่วนในปี 2568 ก็ขยายตัวประมาณ 3% นะฮะบวกลบใกล้เคียงกับศักยภาพของเรา ในแง่ของเงินเฟ้อทั่วไปก็ ตัวเลขที่ออกมาล่าสุดของเดือนตุลาเนี่ยก็ติดลบแล้วก็ ช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาก็ถือว่าในระดับที่ลดลงจากระยะก่อนหน้านี้นะฮะซึ่ง มีส่วนใหญ่นี่เป็นจากปัจจัยชั่วคราวไม่ว่าจะเป็นมาตรการภาครัฐที่ช่วยอุดหนุนค่าไฟฟ้ากับ ราคาน้ำมันเนี่ย รวมทั้งมีเรื่องของอาหารสด ที่อาจจะปรับลดลงจากปัจจัยเฉพาะด้วยนะก็มีปัจจัยชั่วคราวที่คาดว่าจะค่อยๆหมดไปแล้วก็ใน ปีหน้าระยะข้างหน้าก็มีแนวโน้มที่เงินเฟ้อจะ เพิ่มขึ้นแล้วก็ทรงตัวอยู่ในกรอบเป้าหมายดังที่โชว์ในภาพขวานี้นะฮะ ครับ ส่วนถ้าดูในแง่ของทั้งเงินเฟ้อกับเศรษฐกิจโดยรวมนะก็ในลักษณะที่เป็น รวมความเสี่ยงไปด้วย เส้นทึบก็คือเส้นที่ไม่รวมผลของโครงการ Digital Wallet เส้นประคือเส้นที่รวมโครงการ Digital Wallet นะฮะ หลักๆก็คือว่าทั้งสองด้านในแง่เศรษฐกิจและเงินเฟ้อคณะกรรมการก็มองว่าโดยภาพรวม ความเสี่ยงมันสมดุลนะทั้งขาสูงกับขาต่ำก็มีความสมดุลมีความไม่แน่นอนค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงปีหน้าถัดไปเนี่ยทั้งจากภายนอกประเทศเรื่องของเศรษฐกิจโลกเรื่องของ สถานการณ์ในตะวันออกกลางราคาน้ำมันโลกภายในประเทศก็มีความ ไม่แน่นอนเรื่องของมาตรการรัฐด้วยว่าจะมี เงื่อนเวลาอะไรแล้วก็รูปแบบยังไงด้วยนะฮะ ก็เป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างสมดุลในแง่ของตัวเลข ตามที่ผมเรียนนะฮะก็ในปีหน้าเนี่ย GDP ถ้ารวม Digital Wallet ปรับจาก 4.4 และ 3.8 แต่ว่าถ้าไม่รวม Digital Wallet ก็คาดว่าปีหน้าจะโตประมาณ 3.2 นะฮะส่วนเงินเฟ้อทั่วไปก็ ถ้ารวม Digital Wallet ก็ปรับลดลงจาก 2.6 มาเป็น 2.2 นะฮะแต่ว่าถ้าไม่รวม Digital Wallet ก็คาดว่าจะอยู่ประมาณ 2% ในปีหน้านะครับแล้วก็ทรงตัวในระดับประมาณ 2 ในปีถัดไปด้วย อันนี้ก็เป็นภาพรวมของเศรษฐกิจนะฮะคราวนี้ในแง่ของการดำเนินนโยบายการเงิน นะครับก็ คณะกรรมการก็ประเมินว่าอัตราดอกเบี้ย นโยบายในระดับปัจจุบันเนี่ยก็สอดคล้องกับแนวโน้มที่เป็น underlying trend ของเศรษฐกิจ แล้วก็รวมทั้ง รูปแบบการขยายตัวของเศรษฐกิจด้วยเพราะว่า สิ่งที่เมื่อกี้ที่ผม ได้กล่าวไปเรื่องของ แรงส่งว่ามาเน้นภาคสินค้าหรือภาคบริการมันก็มีนัยยะต่อนโยบายระดับหนึ่งเพราะว่า ผลของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันกระทบ ส่งผ่าน แตกต่างกันไม่ว่าภาคสินค้ากับภาคบริการเนี่ยการที่โดยทั่วไปแล้วการที่ภาคบริการแบบมีบทบาทเยอะเนี่ย เป็นไปได้ว่า มันอาจจะคล้ายๆมีผลต่อเงินเฟ้อมากกว่าในภาพรวมเพราะมันเกี่ยวเนื่องกับคนจำนวนเยอะมีเกี่ยวเรื่องของ ค่าจ้างที่อาจ จะรับแรงกดดันนะฮะ ก็งั้น น้ำหนักระหว่างภาคสินค้ากับภาคบริการก็มีความสำคัญ แต่ในภาพรวมนะฮะก็ถ้ามองจากซ้ายไปขวาในแง่ของเศรษฐกิจก่อนเนี่ยโดยภาพรวมก็ทยอยกลับสู่ระดับศักยภาพนะฮะ แล้วเงินเฟ้อก็กลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายนะ ตัวที่ ปัจจัยที่คณะกรรมการดูก็คือเรื่องของเสถียรภาพของระบบการเงินแล้วก็ ทางการเงินโดยรวมด้วยภาพที่3เนี่ย ถ้าดูในแง่ของสินเชื่อ หนี้ครัวเรือนแล้วก็หนี้ภาคธุรกิจต่อ GDP เนี่ยได้เพิ่มไปพอสมควรในช่วงก่อนหน้านี้แต่ว่าช่วงหลังก็ได้มีแนวโน้มที่ปรับลดลงดีขึ้นนะฮะแต่ก็ถือว่ายังเป็น ปัจจัยหรือประเด็นความเสี่ยงที่ต้องแก้ไขต่อไป แต่ว่าอย่างน้อยก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะ งั้นอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันระดับที่อยู่ในปัจจุบันนี้ถือว่า มีส่วนอย่างน้อยไม่ไปช่วยเพิ่ม ให้ หนี้สินมัน โตเร็วไปมากกว่านี้ก็ช่วยให้มีกระบวนการกลับสู่ปกติของทั้ง สินเชื่อด้านการเงินด้านเงินเฟ้อแล้วก็ด้านของเศรษฐกิจในภาพรวมนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาถ้ามองในแง่ว่าขนาดของ อัตราดอกเบี้ยที่ปรับขึ้น 2% เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะต่ำเลยเทียบกับต่างประเทศทั้งในเอเชียทั้งในประเทศที่พัฒนาแล้วนะฮะแล้วการส่งผ่านของเราก็ไม่ได้สูงมากไปกว่า ประเทศในแถบบ้านนี้นะฮะก็โดยรวมก็ถือว่าอยู่ใน โหมดที่จะกลับสู่ สภาพปกติอยู่นะฮะแล้วก็เป็นเหตุผลที่คณะกรรมการเลยมีมติวันนี้เป็นเอกฉันท์ให้คงอัตราดอกเบี้ยไว้นะฮะโดยที่คิดว่า อัตราดอกเบี้ย ในปัจจุบันเนี่ยเหมาะสมกับการขยายตัวของเศรษฐกิจยังมีเสถียรภาพในระยะยาวแล้วนะฮะ ส่วนรายละเอียด ประมาณการนี้ก็ได้แจกท่านไว้ ก็ที่ผมอาจจะไฮไลท์ อีกครั้งหนึ่งก็คือว่าถ้าจะเทียบอัตราการขยายตัวรอบของปีหน้ารอบนี้กับรอบที่แล้วขอให้เทียบ 4.4 ที่ประกาศไว้คราวที่แล้วกับ 3.8 นะฮะแต่ว่าถ้าไม่รวมก็จะเป็น 3.2 ในปีหน้าเงินเฟ้อก็เช่นเดียวกันคุณจะเทียบกับ 2.2 กับ 2.6 ปีที่แล้วแล้วก็ จำนวนนักท่องเที่ยวมีการปรับลดลงประมาณ 500,000 คนในปี 67 เทียบกับก่อนหน้านี้นะฮะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมเรียนว่าทำให้การ ปีหน้าเราได้ปรับการประมาณการลดลง ครับก็ ในภาพรวมเป็นอย่างนี้ขอเรียนเชิญคำถามได้เลยครับ